ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลธิชาน้อยแก้วนะคะมหกทับสามเลขที่ยี่สิบค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเพาะเมล็ดนะคะ เลือกเป็นเมล็ดผักชีนะคะ ก็แล้วก็เตรียมดินนะคะ แล้วก็ ทำดินให้เป็นร่องเป็นร่องนะคะ แล้วก็จะเอา เมล็ดนะคะ ใส่ตามร่องเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะ กลบดินลงนะคะ กลบดินให้ ทับเลยนะคะ ทับเมล็ดนะคะ แต่ การที่เราจะปลูกนะคะ อย่าให้เมล็ดอยู่ลึกนะคะ ให้อยู่ประมาณเนินเนินดินค่ะ กลบดินเลยนะคะ ค่ะ หลังจากกลบเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แต่ไม่เยอะหรือแฉะจนเกินไปนะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาฟางนะคะ มาปกคลุมไว้เพื่อคงความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ไม่ให้แสงแดดตกค่ะ ขอบคุณค่ะ